ในแต่ละวันมีเรื่องราวในอดีตที่น่าสนใจมากมาย รายการวันนี้มีอดีตและน้องเมมจะเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงชายผู้เปลี่ยนมุมมองของมนุษยชาติที่มีต่อจักรวาลเลยค่ะ ใครพร้อมท่องอวกาศกับน้องเมมแล้วบ้างเอ่ย วันนี้มีอดีตในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ คศ 1473 เป็นวันเกิดของนิโคลัส โคเปอร์นิคัส นักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์ชาวโปแลนด์ ผู้ที่เสนอทฤษฎีว่าโลกและดาวเคราะห์ต่างๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ ก่อนที่โคเปอร์นิคัสจะเสนอแนวคิดนี้ โลกถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลตามแนวคิดดั้งเดิมของนักปราชญ์กรีกและคริสตจักรในยุคนั้นค่ะ แต่โคเปอร์นิคัสได้สังเกตและคำนวณจนพบว่าดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ แนวคิดนี้เรียกว่า Heliocentric Theory หรือระบบสุริยะศูนย์กลางดวงอาทิตย์ ทฤษฎีของโคเปอร์นิคัสได้จุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวิทยาศาสตร์ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา แม้ว่าช่วงแรกแนวคิดนี้จะถูกคัดค้านจากคริสตจักร แต่ก็กลายเป็นพื้นฐานสำคัญของดาราศาสตร์สมัยใหม่ค่ะ แนวคิดของโคเปอร์นิคัสเปลี่ยนมุมมองของมนุษย์ที่มีต่อจักรวาลอย่างสิ้นเชิงค่ะ งานของเขาเปิดทางให้นักวิทยาศาสตร์ในยุคต่อมา เช่น กาลิเลโอ กาลิเลอี และโยฮันเนส เคปเลอร์ พัฒนาทฤษฎีและการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ให้แม่นยำขึ้น รู้อดีตต่อยอดอนาคตค่ะ พบกับรายการวันนี้มีอดีตได้ใหม่ในทุกๆวันค่ะ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้น้องเมมด้วยนะ จะได้เจอกันทุกๆวันไปนานๆค่ะ โคเปอร์นิคัสบอกว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่น้องเมมขอโคจรรอบใจทุกคนแทนแล้วกันนะคะ